เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับมาติดตามสถานการณ์พลิกผันกับตาลปัตรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบทสรุปล่าสุดของการแข่งขันฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนนะครับโดยเฉพาะการที่ บี จี ครับพลิกสถานการณ์ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของการแข่งขันในกลุ่ม A เป็นที่เรียบร้อยครับหลังบุกไปชนะทีมในลีกเมียนมาถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง สถานการณ์น่าติดตามนะครับมาดูภาพรวมกันครับเหลือจะเชื่อครับฟ้าลิขิตเวียดนามอาจตกรอบนะครับหลังจากที่ทำผลงานจนคอมเมนต์ของเหงียนเนี่ยอับอายมากๆที่เสมอกับเขมรและอาจจะเป็นการทำพิษสำคัญให้สโมสรจากเวียดนามตกรอบกันได้เลยทีเดียวนะครับพร้อมมาดูสรุปภาพรวมต่างๆในการแข่งขันแล้วก็มาจับตาในกลุ่ม B ครับโดยเฉพาะบุรีรัมย์ครับจะบุกไปเยือนสโมสรจากสิงคโปร์ครับผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์ที่กลับตาลปัตรมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสำหรับฟุตบอลรายการสโมสรชิงแชมป์อาเซียนหรือที่เราคนที่ติดตามฟุตบอลเนี่ยก็จะรู้จักกันดีในชื่อของช้อปปี้ครับอาจจะน่ารักหน่อยแต่ว่าสถานการณ์การแข่งขันไม่น่ารักอย่างที่คิดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่ม A เนี่ยผมพูดได้เลยนะ ว่าคงไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าการแข่งขันมันจะดำเนินมาถึงจุดจุดนี้ได้สำเร็จคือเท้าความกันแบบนี้ก่อนในกลุ่ม A เนี่ยมีสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยในฐานะรองแชมป์ไทยลีกคัพ สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม อย่าง บี จี ปทุมมาเป็นตัวแทนนะครับแล้วก็จะมีตัวแทนสโมสรจากมาเลเซียทีมนี้ผมว่าคนไทยคุ้นเคยก็คือตรังกานูจากมาเลเซีย มีทีมจากอินโดนีเซียอย่าง พี เอส เอ็ม มากาซานะครับมีสโมสร จากเวียดนามอย่างทันฮาวนะครับซึ่งเป็นแชมป์เวียดนามครับแล้วก็มีสวายเรียงนะครับนี่เป็นทีมจากลีกเขมรนะแล้วก็ยังมีฉานยูไนเต็ดทีมจากเมียนมาต้องบอกว่ากลุ่ม A เป็นกลุ่มที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดเพราะว่าเอาตรงๆ บี จี มาแข่งฟุตบอลในรายการระดับนานาชาติปีนี้นะครับพวกเขาเน้นไปที่การแข่งขันระดับอาเซียนนะแล้วก็มีสิงคโปร์คัพด้วยที่เรารู้ระดับเอเชียเนี่ยไม่มีเลยนะครับทั้ง เอ ซี แอล Elite หรือ เอ เอฟ ซี Champions League ทู จริงๆ บี จี ได้สิทธิ์นะแต่ว่า ให้สิทธิ์เมืองทองไปแข่งขันแทนซึ่งเมืองทองนี้ได้ดิบได้ดีเลยนะคือได้โควต้าไปนี่ก็เข้าสู่รอบตัดเชือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า บี จี ปีนี้น่าห่วงคือผลงานนะครับไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะนะครับรายการนี้มันไม่ได้แบบอะไรมากมายหรอกเงินรางวัลมันเยอะอันนี้ผมเข้าใจแต่ว่าศักดิ์ศรีจริงๆรายการนี้คือศึกศักดิ์ศรีมากๆแล้วตั้งแต่ลงแข่งขันมาเนี่ย บี จี ถือว่าเป็นสโมสรตัวแทนจากไทยในการแข่งขันฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนที่ดูผลงานค่อนข้างจะ กระท่อนกระแท่นเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่อ่ะนัดแรก บี จี เสมอกับทีมจากลีกอินโดอย่างมากาซ่าศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับมาแก้หน้าได้ชนะสวายเรียง สองหนึ่ง แต่ก็หืดขึ้นคอในนัดที่สองนะส่วนนัดที่สามเนี่ย เปิดบ้านนะครับก็ยังเสมอกับทีมจากเวียดนามดีไม่แพ้วันนั้นเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันกลับตาลปัตรนะครับจากผลงานที่ เอ่อเสมอ แล้วก็ชนะ มาเสมอมีห้าแต้มนะครับแฟนบอลไทยเนี่ยโอ้โห บ่นยับบางท่านนี่สาปส่งเลยโอ้โห บี จี เป็นตัวแทนในย่านอาเซียนนะเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องอะไรมันสำคัญนะ มันเหลือจะเชื่อครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยสถานการณ์มันมากลับตาลปัตรเอาในนัดที่สี่นี่แหละที่เพิ่งแข่งขันไปเมื่อวันพุธที่ยี่สิบสองมกราคมเพราะว่า บี จี ไปเยือนฉานยูไนเต็ดเป็นทีมบ๊วยของตารางนะครับทีมจากลีกเมียนมานะ คือ บี จี ก่อนไปก็ผลงานไม่ได้ดีนะแพ้มาเรื่อยๆนะโดยเฉพาะในไทยลีกเนี่ย งอหัวไม่ขึ้นเลย เกมนี้ก็เลยน่าห่วงพิเศษแล้วก็ต้องบอกว่าเกม มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับแม้ว่า บี จี ในครึ่งแรกกับฉานเนี่ยจะทำได้ดีในเรื่องของการครองบอลแต่ต้องยอมรับความผิดพลาดเยอะจ่ายบอลกันไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ การบิ้วเกมรุกก็ไม่ค่อยไหลลื่นนะครับแล้วก็โอ้โหใครจะไปคิดนะครับฉานยูไนเต็ดทีมที่ยังไม่ชนะใครอ่ะนำอีกโอ้โหนี่คือสถานการณ์ย่ำแย่หัวตอนนั้นอ่ะแฟนบอล ไทยที่โอ้โหก็ต้องเชียร์ บี จี อ่ะตัวแทนจากประเทศไทยรู้สึกโอ้โหนี่กูดูอะไรอยู่เนี่ยแต่สุดท้ายนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันพลิกคาด บี จี มาเร่งเครื่องในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ยิงสี่ประตูเลยนะครับแล้วตัวที่เป็น key part สำคัญเนี่ยนะครับผมมองสองคน คนแรกคือพี่ใหญ่ชนาธิป ของจริงนะครับคนนี้เนี่ยเรียกจุดโทษ ให้กับ บี จี ไม่ได้ถูกทำฟาวล์นะกระดกบอลแล้วผู้เล่นของฉานยกมือกลางมือแล้วบอลไปโดนแขนเช็ค วี อาร์ เป็นจุดโทษอันนี้เคลียร์มากนะครับแล้วก็ ลูกนำ สองหนึ่ง เนี่ยโอ้โหชนาธิปเป็น key pass สำคัญในการจ่ายบอลให้เพื่อนเพื่อไปแอสซิสต์นะครับแล้วก็ได้ประตูที่สองนะครับก่อนที่จะมาได้อีกสองประตูนะครับจากกองหน้าทีมชาติไทยอย่างณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับก็เลยชนะแบบถล่มทลายสี่ประตูต่อหนึ่งน่าจะเป็นเกมที่โอ้โห บี จี ทำผลงานได้ทะลุทะลวงที่สุดแล้วนะ <laughs> ว่าดูมาตั้งแต่หนึ่งนัดหนึ่งนัดสองนัดสามโคตรอึดอัดนะครับนัดนี้มาระเบิดฟอร์มได้สำเร็จชัยชนะในเกมดังกล่าวจากห้าแต้มยังไม่ได้ขึ้นเป็นจ่าฝูงเนี่ยกลายว่าตอนนี้โอ้โหกลับตาลปัตรครับทีมสโมสรตัวแทนจากไทยนำจ่าฝูงไปอย่างนั้นครับเพราะว่าผลการแข่งขันในคู่อื่นดันเป็นใจนะครับไม่ว่าจะเป็นตรังกานูนะครับทีมจากสโมสรลีกมาเลเซียเฉือนชนะ พี เอส เอ็ม มากาซ่าหนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บสามแต้มนะและที่ผมเนี่ยหัวเราะท้องแข็งกากมากๆเลยคือทันฮาวครับสโมสรจากลีกเวียดนามที่ดูมั่นหน้าเป็นพิเศษนะครับก่อนหน้านี้ผมจำได้เลยตอนบุกมาเสมอ บี จี เนี่ยโอ้โหมีการแซวบอกว่าชนาธิปแก่แล้วผลงานไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยเหลือเชื่อเล่นในบ้านเสมอเขมรศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับดูดิฟุตบอลมันแบบอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทำให้นะตอนนี้เนี่ยการแข่งขันผ่านไปแล้วสี่นัดเป็นนัดรองสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับกลายเป็นว่า บี จี นำจ่าฝูงครับแข่งสี่ชนะสองเสมอสองยิงได้เจ็ดเสียสามบวกประตูอยู่สี่เนี่ยมีแปดแต้มนะครับแล้วก็ตามมาด้วยทีมอันดับสองอย่างตังกานูของมาเลเซียที่แข่งสี่ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้สิบเสียไปห้าบวกอยู่ห้าลูกนี่มีเจ็ดแต้มเท่ากับ พี เอส เอ็น มากาซ่าของอินโดนีเซียครับสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับยิงห้าเสียสี่บวกอยู่หนึ่งมีเจ็ดแต้มแล้วที่ต้องบอกเลยว่าโหผมขึ้นเฮดใหญ่เลยผมชอบนะครับทันฮาวเนี่ยนะครับสโมสรจากลีกเวียดนามจากที่ดูเท่ๆนะครับออกสตาร์ทเกมแรกชนะฉานได้จากนั้นเริ่มสารวันเตี้ยลงเพราะว่าหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับตั้งแต่เกมกับตังกานูนะครับแล้วก็เกมกับ บี จี และล่าสุดเนี่ยโอ้โหเปิดบ้านเสมอสโมสรตัวแทนจากเขมรศูนย์ประตูศูนย์ให้ตอนนี้แข่งสี่ชนะหนึ่งเสมอสามนะครับยิงได้หกเสียสี่บวกอยู่สองมีหกแต้มนะครับเรียกได้ว่าณวินาทีนี้ครับพะโล้แตกแล้วครับคุณผู้ชมเพราะก็ต้องบอกกันแบบตรงไปตรงมานะครับว่าอือหือแบบนี้สโมสรจากเวียดนามมีโอกาสตกรอบนะเพราะว่าถ้าดูเหมือนจะฟ้าลิขิตกันเลยทีเดียวคือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับนอกเหนือจากความสนุกเร้าใจของผู้รายการนี้ที่ผมพูดเลยว่ามันมากนะครับสนุกมากลุ้นมากคือมันเป็นเกมศักดิ์ศรีแล้วก็ เตะกันกลางสัปดาห์ด้วยนะครับโปรแกรมไม่ถี่ผมอยากให้ ฟุตบอลรายการนี้นะเหมือนแบบมามาเปรียบเทียบอาเซียนคัพโอ้โหโปรแกรมมันจะเยอะไปไหนแต่ว่าช่วงของการแข่งขันสโมสรมันมีเวลาพักมีอะไรนะแต่หลายทีมมีโปรแกรมเยอะล่ะแต่ผมมองว่าเกมนี้มันมันเป็นแบบเป็นเกมการแข่งขันที่เข้มข้นนะครับเท่ากับว่านัดสุดท้ายน่าสนใจคือโปรแกรมนัดที่ห้าซึ่งจะแข่งขันในเดือนหน้าห้ากุมภาพันธ์เนี่ย มากาซ่า จะตัดกับทันฮาวของเวียดนามนะครับสวายเรียงนะครับจะเจอกับฉานอันนี้ผมว่าน่าจะตกรอบคู่ ส่วน บี จี จะตัดกับตังกานูโอ้โห เหมือนฟ้ามาลิขิตไว้เลยนะคือเอาตรงนี้ก่อนผมว่า บี จี มีโอกาสเข้ารอบตรงที่ว่าได้เล่นในบ้านนะครับแล้วกลับมาเจอกับตังกานูผมว่าเอาแบบไม่น่าเกลียดชนะก็สบายอะนะครับแต่ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะตอนนั้นผมยังไม่รู้ บี จี จะเป็นยังไงนะ แต่ว่าเอานะวินาทีเนี้ยทุกทีมมีโอกาสหมดตั้งแต่อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแต่ผมเชื่ออยู่เล็กๆนะครับ ผมว่ามีเซอร์ไพรส์อีกเอาจริงๆตอนนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจว่า บี จี จะเข้ารอบนะแม้ว่าจะเป็นจ่าฝูงของตารางก็ตาม แต่ผมเนี่ยรู้สึกได้ไม่รู้มันเป็นญาณหรือเปล่านะผมว่าทีมสโมสรจากเวียดนามจะตกรอบเออเอาจริงๆแล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ไม่ตังกานูก็ พี เอส เอ็ม มากาซ่าเนี่ยเข้ารอบนะครับโอ้โหมันมากแล้วก็ต้องบอกแล้วกันว่ามันเป็นเกมการแข่งขันที่สนุกสุดมันอะนะครับลุ้นระทึกมากๆเลยอะแล้วก็ที่ผม พูดเกริ่นเอาไว้ว่าเออชนาธิปมีบทบาทที่ดีแล้วก็ช่วยทีมได้เยอะนะเป็น key pass สำคัญแต่ว่าคนที่โดดเด่นเนี่ยมีรายงานออกมานะครับว่าหลังเกมเฟดดี้อาวาเรสนะครับได้ เอ็ม วี พี นะครับของการแข่งขัน แล้วก็มีในเรื่องของตัวเลขสถิติที่ก็น่าสนใจเขาบอกว่ากาคุโตะนอตซึดะนะครับที่เล่น เก้าสิบ นาทีเนี่ยเกมนี้มีสอง assist ห้า key pass นะครับแล้วก็ มี เจ็ดสิบสี่ touch แล้วก็ส่งสำเร็จถึง ห้าสิบสี่ ก็ถือว่าเป็นกองกลางจากญี่ปุ่นที่ก็ช่วยสนับสนุนเกมรุกนะครับกับชนาธิปได้อย่างยอดเยี่ยมละนะครับเราอาจจะมองเพียงชนาธิปแต่ว่านอสดะก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันว่าในสุดท้ายคุณผู้ชมคิดว่าสโมสร บี จี จะเข้ารอบไหมผมว่าน่าจะเข้ารอบนะไม่น่าจะมีปัญหานะคือเจอกับตังกานูเนี่ยนะครับเล่นโหดๆเล่นแบบแน่นๆหน่อยเนี่ยก็น่าจะเข้ารอบได้ไม่ยากแต่ก็อย่าประมาทนะครับฟุตบอลรายการนี้ตอนนี้มันแค่นัดรองสุดท้ายนัดสุดท้ายน่าจะได้รู้กันว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตปิดท้ายกับประเด็นของทางฝั่งเวียดนามหน่อยนะครับต้องบอกแบบนี้เวียดนามเนี่ยหลังจบอาเซียนคัพแล้วก็ทันหัวมาแข่งกับ บี จี เขาก็แซวเราเยอะโอ้โหทีม บี จี นะมีชนาธิปยังไม่เห็นเก่งอะไรอย่างนี้เลยแต่ตอนนี้โอ้โหผมเข้าไปเช็คกระแสคอมเมนต์นะครับทางฝั่งของเวียดนามโคตรอับอายนะคือสื่อเนี่ยขึ้นเฮดใหญ่เลยนะครับว่านับตั้งแต่จบการแข่งขันอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นัดชิงชนะเลิศเนี่ยดูเหมือนว่านะครับการที่ได้แชมป์ครั้งนี้มันจะมีผลกระทบในแง่ลบมากกว่าแง่บวกไม่ว่าจะเป็นการที่บรรดาสโมสรในลีกเวียดนามที่อ่ะอย่างอย่างเห็นชัดนำดินที่ต้องใช้บริการบราซิลอย่างราฟาเอลซันหรือเหงียนซวนซอนเนี่ยกระทบเลยนะครับผลงานล่วงนะและแม้กระทั่งทันหัวเนี่ยทันฮาวเนี่ยทันฮาวขออภัยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันการเสมอกับสโมสรสวายเรียงเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้สื่อเขาอับอายนะครับแล้วยิ่งเพจอาเซียนนะครับก็ช่างไวซะเหลือเกินนะครับรีบโพสต์เกี่ยวกับประเด็นนี้ก็เลยกลายเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากๆผมเข้าไปส่องนะครับคอมเมนต์ในย่านอาเซียนเนี่ยนะครับก็เซอร์ไพรส์กับผลการแข่งขันดังกล่าวว่าตอนแรกเนี่ยดูสโมสรจากเวียดนามจะดูดีกว่าเนาะแต่ว่ากลายเป็นว่านะครับของเขมรแรงมากนะครับสามารถที่จะหยุดยั้งทีมที่มั่นหน้านะครับอย่างทันฮาวได้แบบเหลือเชื่อหรือบางความเห็นก็บอกว่ามันใกล้ตรุษจีนนักเตะเวียดนามหลายคนสมาธิไม่ค่อยมี <laughs> ไม่รู้เกี่ยววะนะหรือนะครับแฟนอินโดนีเซียก็เริ่มมากดดันแล้วนะครับตอนนี้เข้าทางอินโดอินโดบอกว่าเดี๋ยวทันฮาวมาเยือนโดนแน่ๆ <laughs> เวียดนามนะครับที่ตอนนี้กลายว่าโดนทีมในย่านอาเซียนเนี่ยนะครับโอ้โหเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ยับเลยนะครับหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้ามีบราซิลเนี่ยนะครับทันฮาวบราซิลสีเท้าสกัดก็คืออาจจะเป็นราเฟลสั้นนะน่าจะเข้ารอบอะแต่พอไม่มีก็เวียดนามก็ตายนะครับเรียกว่าคอมเมนต์เนี่ยเดือดมากนะครับคอมเมนต์ของฝั่งเหงียนเนี่ยนะครับเอาไปเช็ค reaction ของสื่อเหงียนนี่ก็เงียบกริบเลยนะไม่กล้าโพสต์ไม่กล้ากระดิกอะไรกันเลยทีเดียวนะครับปกติแล้วเนี่ยโอ้โหทัศนะนี่นะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับโอ้โหยิ่งกว่าพยัคฆ์เหินหาวอีกตอนนี้เงียบกริบหายไปในทันทีครับก็ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจผมพูดแบบนี้ผมเชื่อว่าฟ้าลิขิตเวียดนามจะตกรอบหนึ่งทีมในการแข่งขันฟุตบอลช้อปปี้คัพนะแล้วก็เรียกว่าเนี่ยแหละทันฮาวเนี่ยจะตกรอบเพราะการเสมอกับเขมรที่ทำพิษหนักมากๆเลยทีเดียวครับไหนๆก็พูดถึงบทสรุปในกลุ่ม A แล้วขออนุญาตพูดถึงกลุ่ม B สักหน่อย กลุ่ม B นี่ก็ยังเข้มข้นแล้วก็ยังสุดมันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการไล่ล่านะครับในการที่จะ จบเป็นแชมป์และก็รองแชมป์คือต้องบอกแบบนี้เขาแบ่งกลุ่มละหกก็จริงแต่เขาเอาทีมอันดับที่หนึ่งและสองเข้ารอบนะครับดังนั้นเนี่ยในกลุ่ม B ที่ตอนนี้ มีกองอันฮานอยอันนี้แก่งแก่งทีมที่มีมาโน่คุมทีมแล้วก็มีดาวเตะจักรวาลอย่างเหงียนกวงไฮนะเป็นจ่าฝูงอยู่สามนัดเก้าคะแนนเต็มนะครับแล้วก็ตามมาด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสามนัดมีหกแต้มเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยนะครับพลาดเกมแรกไปพลาดแพ้กองอันฮานอยนะครับแต่บุรีรัมย์ชั่วโมงนี้อย่างโหดและบุรีรัมย์นะครับมีคิวบุกไปเยือนไลออนซิตี้เซเลอร์โอ้โหน่าจะมันน่าจะมันและผมเชื่อว่านี่แหละนะครับจะเป็นการแข่งขันที่สนุกเพราะว่ากองอันฮานอยก็จะ ไปเจอตัวแทนสโมสรของมาเลเซียอย่าง เค แอล ซี นะครับซึ่งซึ่งผมเชื่อว่ามันแน่นอนกลุ่มนี้แล้วก็คาดนะว่าน่าจะเป็น ฝั่งของบุรีรัมย์กับกงอันฮานอยเนี่ยแหละที่เข้ารอบรองมาตัดกับกลุ่ม A ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น บี จี หรืออ่าอีกหนึ่งทีมเนี่ยอาจจะเป็นทีมจากอินโดนีเซียก็ได้นะครับมาดูกันยาวๆเกมทัวร์นาเมนต์นี้ก็มันนะยิ่งเข้มข้นยิ่งเข้าลึกยิ่งมันกันขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยรวมไปถึงอาเซียนอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ